ลักษณะของมิตร มิตรทั่วๆไป ยังแบ่งแจกแจงจำแนกออกหลายนัยยะเราลองดูพระบดีบุตรคนสี่จำพวกเหล่านี้คือคนนำสิ่งของของเพื่อนไปโดยถ่ายเดียวพวกนี้เอาแต่ของเพื่อนไปโดยถ่ายเดียว นะ 2คนดีแต่พูด 3คนหัวประจบ 4คนชักชวนในทางฉิบหายท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตรแต่เป็นคนเทียมมิตรเหมือนจะเป็นมิตรนะแต่ไม่ใช่คือเอาแต่ได้อย่างเดียวเลยดีแต่พูดไม่ได้ทำอะไรให้แล้วก็ ช่างประจบชักชวนในทางที่เข้าถึงความฉิบหายอย่างนี้ อีกนัยยะหนึ่ง นะให้ไปสังเกตนะพระศาสดาได้ตรัสไว้พระบดีบุตรคนปอกลอกท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตรแต่เป็นคนเทียมมิตร สี่สถานคือ เป็นคนคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวหนึ่งเสียให้น้อยคิดเอาให้ได้มากหนึ่งไม่รับทำกิจของเพื่อนในคราวมีภัยเวลาเพื่อนมีภัยนี่ ไม่เอาไม่ช่วยนะพบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตนอันนี้อีกสี่ลักษณะของ คนเทียมมิตรหรือคนปอกลอก ดูดีๆนะเพราะพระศาสดานี่เป็นคนล่วงรู้วาระจิตของมนุษย์ทั่วโลกธาตุนะ ว่ามนุษย์เป็นยังไงแล้วก็มีลักษณะนิสัยอย่างไรจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มมาให้พวกเราสังเกตเอา เราจะได้ เกี่ยวข้องกับคนได้ถูกต้องเพราะพระศาสดาเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกรู้ทุกเรื่องอีกนัยยะหนึ่งคนดีแต่พูด ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตรแต่เป็นคนเทียมมิตรท่านก็ ลงรายละเอียดของ คนสี่จำพวกว่ามีอาการอย่างไรลักษณะของคนดีแต่พูดเนี่ยหนึ่ง จะเก็บเอาของ ล่วงแล้วมาปราศัยไอ้สิ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเอามาพูดเรื่องที่ผ่านแล้วมาพูดแหมถ้าอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่มันล่วงไปหมดแล้ว ฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้เธอ แต่มันล่วงไปหมดแล้วเอาของที่ล่วงแล้วมาพูดอันที่สองอ้างเอาของที่ยังไม่มาถึงมาปราศัยที่ยังมาไม่ถึง ก็เอามาพูดพูดเรื่องที่ล่วงไปแล้วพูดเรื่องที่ยังมาไม่ถึงอันที่สาม สงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์มิได้สงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้ เขาสงเคราะห์เราเหมือนกันนะแต่มัน ไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยนี่อยู่ในฉบับหลวงเล่มที่11หน้า104 142ข้อที่188ข้อต่อมา เมื่อกิจเกิดขึ้นแสดงความขัดข้อง พอมีกิจจะให้ทำนี่แสดงความขัดข้องแหละนี่ลักษณะของคนที่ พระองค์บอกว่าดีแต่พูดต่อไปพระองค์จำแนกคนหัวประจบ พึงทราบว่าไม่ใช่มิตรแต่เป็นคนเทียมมิตรสี่สถาน หนึ่งตามใจเพื่อนให้ทำความชั่ว เพื่อนจะทำความชั่วนี่ไม่ห้ามนะเอาเลยนะตามใจ นะอันนี้ไม่ดี อันที่สองตามใจเพื่อนให้ทำความดี นั่นนี่ก็แปลกเนาะ ดีก็ทำไปข้อต่อมาต่อหน้าสรรเสริญ ข้อต่อไปคู่กันคือลับหลังนินทานี่พระศาสดาบอกว่าให้รู้ว่านี่เป็นคนเทียมมิตรไม่ใช่มิตรแท้ หรือเป็นอยู่ในกลุ่มของคนหัวประจบต่อไปพระองค์บอกว่า ชักชวนคนในทางฉิบหายเนี่ยเป็นอย่างไรอันที่หนึ่งชักชวนให้ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมลัย อันที่สองชักชวนให้เที่ยวตามตรอก ซอกซอยในเวลากลางคืน อันที่สามชักชวนให้เที่ยวดูการมหรสพอันที่สี่ชักชวนให้เล่นการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี่ลักษณะของ มิตรเทียมทั้งหลายมิตรอีกสี่จำพวกก็คือมิตรมีอุปการะ สองมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ สามมิตรแนะประโยชน์สี่มิตรมีความรักใคร่มิตรอุปการะเป็นอย่างไรพระองค์บอกว่ารักษาเพื่อนผู้ประมาทแล้วเพื่อนประมาทเนี่ยจะคอยดูแลรักษาอันที่สองรักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้วอันที่สี่เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้ เวลาเพื่อนมีภัยเนี่ยเราเป็นที่พึ่งให้เขาได้อันต่อมาเมื่อกิจที่จำต้องทำเกิดขึ้น เพิ่มทรัพย์ให้สองเท่า ช่วยเหลือ ทรัพย์แก่เพื่อนเมื่อมีกิจจำเป็นที่จะต้องทำนี้ลักษณะของมิตรที่มีอุปการะต่อมามิตรร่วมสุขร่วมทุกข์อันที่หนึ่งบอกความลับแก่เพื่อนถ้าเป็นมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์นี่จะบอกความลับแก่เพื่อน สอง ปิดความลับของเพื่อนอันที่สาม ไม่ละทิ้งในเหตุอันตราย เวลามีอันตรายเนี่ยไม่ละทิ้งอาตมาเคย ได้ยินการ อยู่เหตุการณ์หนึ่ง ก็เหตุการณ์ของการรบระหว่างสองประเทศแล้วก็ หน่วยหนึ่งถูก ล้อม แล้วก็ฐานที่มั่นก็แตกต้องหนีหนึ่งก็ถูกเก็บกระสุนปืนใหญ่เนี่ยทะลุทางช่องท้องมาก็ไปไม่ได้รุ่นน้องอีกคนก็ จับขาลากวิ่งข้ามภูเขามาเลย <laughs> ไปด้วยกันนะ เราก็รอดนะ ก็ คนที่ถูกลากมาวันนี้ก็ได้เหรียญกล้าหาญไป นะ ก็ดีไม่ตายนะ ก็ได้ รุ่นน้องก็ยังเห็นใจไม่วิ่งหนีไปคนเดียวก็ ลากรุ่นพี่มาด้วย นะ ไปไม่ไหวแล้วก็ใช้ หยิบขาลากวิ่งมาเรื่อยๆ ก็รอดตายมาจนทุกวันนี้ได้เหมือนกันก็ดูแล้วก็อันนี้ก็นะ ไม่ละทิ้งในเหตุอันตราย ข้อสุดท้ายแม้ชีวิตก็อาจสละ เพื่อประโยชน์แก่เพื่อนได้ซึ่งการแบกภาระอีกคนก็มีความเสี่ยงนะมีความเสี่ยงสูงมากเลย ตัวเองก็อาจจะไม่รอดไปด้วยแทนที่ตัวเองจะวิ่งไปคนเดียวนะ ก็จะโอกาสรอดก็จะเปอร์เซ็นต์สูงกว่า ก็ยังมี นะ ยังได้เห็นในสังคมมิตรแนะประโยชน์ ข้อที่1คือห้ามจากความชั่ว 2ให้ตั้งอยู่ในความดี 3ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังดีบอกทางสวรรค์ให้ วันนี้ถ้าใครชวนใครมาให้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟังก็ชื่อว่า เป็นมิตรแนะประโยชน์นะ มิตรมีความรักใคร่เป็นอย่างไร ข้อที่1ไม่ยินดีด้วยความเสื่อมของเพื่อนเห็นเพื่อนเสื่อมแล้วไม่ใช่เอา ดีใจซ้ำเลย <laughs> นะเห็นเพื่อนเสื่อมก็ น่าจะ พยายามหาทางช่วยเหลือนะ หรือเป็นเพื่อนคิดเพื่อนอะไรอย่างนี้หาทางออกช่วยกันยินดีด้วยความเจริญของเพื่อนนะเวลาเพื่อนมีความเจริญเนี่ย เราดูง่ายๆว่าเขายินดีไหม นะถ้าเขาเฉยๆนี่คงจะไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่ นะ แต่เขารักเราเขาก็จะยินดี นะเหมือนคนที่เรารักเนี่ยแล้วคนที่เรารัก ได้อะไร ที่มันดีมันเลิศแก่เขาเนี่ยเราก็ยินดีด้วยเนาะ และอย่างน้อยเนี่ยพื้นฐานจิตใจของคนนั้นก็คือมีมุทิตาจิตชื่นชมยินดีในคนอื่นที่เขาได้ดี นะ หรือเขาทำความดีเราก็ ชื่นชมยินดีเราไม่ริษยาไม่ประทุษร้ายไม่อาฆาตมาตร้ายอะไร นะห้ามคนที่กล่าวโทษเพื่อนถ้ามีคนมากล่าวโทษเพื่อนเราเนี่ยถ้าเราไม่ห้ามเขาเนี่ยเหมือนจะแสดงการคล้อยตามเขาเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหม ก็ต้องห้ามปราม นะสรรเสริญคนที่สรรเสริญเพื่อนถ้าเรารักเพื่อนเราคนนี้มีคนสรรเสริญ เราก็ยิ่งสรรเสริญตาม แต่ถ้ามีคนมาตำหนิเนี่ยเราก็ น่าจะรู้จักแก้ นะหรือรู้จักห้ามปรามว่า อันนี้เป็นความคิดอกุศลนะอย่าไปคิดเลยใช่ไหมไม่มีประโยชน์อย่างนี้อันนี้คือลักษณะ มิตรที่มีความรักใคร่ซึ่งพระองค์บอกว่าเป็นมิตรแท้โดยสี่สถาน นัยยะของมิตรยังมีเยอะมากเลย นะ ก็ลองไปหาอ่านเอาอันนี้จะอยู่ใน ฉบับหลวงเล่มที่11นะ ตั้งแต่หัวข้อที่186เป็นต้นไปเนี่ยเป็นเรื่องมิตรทั้งนั้นเลย แง่มุมต่างๆซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ดูคน ได้ง่าย นะ อยากจะคบใครอยากจะหลีกคนพาลอยากจะคบกับบัณฑิตก็ เลือกเอา เป็นการดูได้ระดับหนึ่งนะ ที่เราจะพยากรณ์ใครโดยส่วนเดียวให้มันเต็มร้อยเป๊ะๆก็ คงจะไม่สามารถที่จะ พยากรณ์ได้ 100% นะ มีแต่พระศาสดาเท่านั้นที่จะพยากรณ์ได้ 100% และที่สำคัญคือ พระองค์บอกเราเป็นกัลยาณมิตรตัวตถาคตนี่แหละ พระศาสดานี่แหละเป็นกัลยาณมิตร